โอ้ขนกระจุยกระจายเลยครับ นี่ครับลูกนก ลูกนกโดนเจ้าสีหมอกไปคาบมา
สวยมาใกล้ๆลูกมันโยด
จากไหนไม่รู้ครับ สีหมอกแมวตัวสีหมอกไปคาบมานะครับโอ้โห พอดีหลานชายไปเห็นครับ ก็เลยช่วยออกมาไม่รู้ว่าจะรอดหรือไม่รอดนะครับแต่ตอนนี้เขายัง
ต้องให้มันรอดให้จงได้
ตอนนี้ยังไม่ ยังมีชีวิตอยู่นะครับ ตอนนี้ นะครับไม่รู้ว่าเขาจะยังบินได้ไหมเพราะว่าปีกเขารู้สึกจะเหลือน้อย แต่ส่วนด้านหลังนี่โดนแล้วครับ ไปเห็นอยู่ที่ไหนแล้ว
อ๋อก็เห็นอยู่ตรงใกล้ๆกับใต้เตียง
ใต้ใต้เตียงเหรอ
เห็นอยู่ตรง
นี่ครับหลานชายคนนี้ไปเห็นเอาไปนำมาเนี่ยครับไปนำมาให้
ก็เห็นอยู่ตรงผ้าเช็ดตีนนะ
นะ อืม
มันกำลังแทะขนอยู่เลย
อืม
เตรียมพร้อมที่จะกัด
อ่า เดี๋ยวเราจะใส่กรงไว้ นี่แหละครับกรงนี้ที่เคยใส่เนาะกรงอันนี้ นะครับจะใส่ไว้ในกรงนี้ก่อนดูดู เข้าไปอยู่ในกรงนะครับป้ายป้ายป้ายเออ โอ้รอดไหมเนี่ย
มันจะรอดไหมนะ
ดูรัก เออเออเออนะนั่นนั่น นั่น ครับ ขยับได้ไหมเอ่ย แต่ขนปีกเหลือน้อยขนปีกเขา จะรักษายังไงอ่ะ เราก็ไม่ใช่หมอ เองเลย เห็นไหม ไหวไหม ไหวไหมไหวไหมรอดไหม
เออเอาลงมาไว้ตรงนี้เลย
ไหวหรือเปล่า
ต้องเอามาเอากระติกน้ำออกมันบังอ่ะ
อยู่ตรงนี้สิ อืม ใช้ขาหักประมาณ
นี่กระติกน้ำ
นะครับ
แล้วก็ไม่ต้องให้มันสายหน้าตรงมา
ไม่เอ่ย ขน
แมวแมว
ขนปีก ปีกหักไปหรือเปล่า อย่าหักนะอย่าหักนะ อย่าหักนะ รอดก็รอดแล้วครับ พรุ่งนี้ รู้กัน พรุ่งนี้ก็ปล่อยไม่ได้ถ้าเขายัง ถ้าเขายังมีชีวิตอยู่พวกนี้ก็ปล่อยไม่ได้ ขนปีกเหลือน้อยมาก
ตูนเปิดเบอร์หนึ่งก็พอ
แมวสีหมอกแปลมาจากไหนไม่รู้
มันแรงไป
แล้วถ้าแถวบ้านก็จะ มีนกเขาชวาเยอะครับ มันก็จะไม่รู้มันจะไข่ตรงไหนบ้าง มาดูยังมีชีวิตอยู่ไหมอ้าวทำไม โอ้ไม่คือละ ไม่รอดแล้วครับ นอนขาชี้แกแดดเลย ไม่รอดครับ ตัวแข็งดึกแล้ว ไม่รอดแล้วครับ ตายจริงๆ ไม่รอดไม่รอดตายแล้ว ไว้ในก่อนพรุ่งนี้เช้า ค่อยฝัง ครับไว้ในกรง เหมือนเดิม นะครับพรุ่งนี้เช้าค่อยฝังครับ